เรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะเป็นเรื่องที่เหมือนเล่าถึง
ใช่ใช่
นางคณิกา ซึ่งก็คือเหมือนผู้หญิงขายบริการในยุคสมัยนั้น เนี่ยค่ะเป็นเรื่องอิงประวัติศาสตร์ แต่ว่าจะเป็นแบบแนว comedy แนวแบบว่า feel good แต่ก็ มีแทรกดราม่าเบาๆค่ะ ก็จะเห็นแบบว่าภาพสวยแบบการแต่งตัวของแบบนางคณิกาในยุคนั้น มีการแบบการแสดงมีโชว์แบบที่อลังการแบบอลังการมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างน้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างในเรื่องรับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ในเรื่องหนึ่งรับบทเป็นนวล นวลเนี่ยก็คือเป็นสาวคณิกาเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีปมส่วนตัวตรงที่ สามีเราอะ เอาเรามาขาย เหมือนเราไม่ได้เต็มใจแต่ทำไปเพราะว่าผู้หญิงสมัยนั้นที่เขาไม่มีตังค์อะเขาก็ทำการทำไปตามหน้าที่เลยค่ะ
จริงๆยากไหมคะเรื่องนี้เพราะเหมือนเราต้องโดนกระทำต้องแบบ
อะไรประมาณนี้ ยากเพราะว่าตัวนวลอะค่อนข้างจะดราม่าค่ะท่ามกลางเพื่อนๆที่ comedy
แต่เราดราม่า
แต่เราดราม่าเราเศร้าเรารักผัวเราคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สนุกคือมันใหม่มากค่ะ คือวิถีชีวิตที่เราต้องใช้ในแบบในกองที่เราต้องเหมือนแบบว่าเลียนแบบ วิถีชีวิตของยุคนั้นๆเนี่ยค่ะ ก็คือแปลกแปลกแปลกใหม่
ภาษาด้วยใช่ไหมที่เราแบบ
ภาษาด้วยใช่
เป็นไงคะร่วมงานกับพี่โบเมลดา
โห
ตลกเลยไหมในกอง
ตลกกว่าที่คิดอีกอะ โบน่ารัก
จอย
ใช่ คือเป็นคนที่ entertain มากโบอะ น่ารักค่ะ แบบ คือมันจะยังไงดีอะ คือทำงานกับโบไม่อึดอัด ใช่ คือน้องแบบค่อนข้างแบบ open มากแบบคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็คือช่วยกันในกองดีมากค่ะ คือเรื่องเนี้ยนักแสดงเยอะ เพราะฉะนั้นอะ
เป็นสาวๆหมดเลยป่ะคะ
เป็นสาวๆหมดเลย แล้วซีนเข้าซีนนึงอะบางทีเป็น10คนอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องตั้งสมาธิเราต้องช่วยกันอะอะไรอย่างเงี้ย สนุกค่ะ
อยากให้ฝากถึงละครนิดนึง
คุณพี่ค่ะ
คุณพี่
ก็ฝากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นะคะ เป็นละครที่เล่าถึงนางคณิกาในสมัยก่อน ก็อยากจะฝากว่าภาพสวยมาก การแสดงแบบฉ่ำมากนะคะ แล้วก็เป็นละคร feel good เนาะดูสบายๆ อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ